รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม วันนี้ผมก็นำเกมการเล่นของ AI กับผู้เล่น POK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฝั่งสีขาวนี้เป็นของ AI นะครับ ฝั่งสีแดงนั้น เป็นของผู้เล่น POK เอาละครับ ในกระดานนี้เราจะได้รับชมรูปแบบการผูกหมากแล้วก็รูปแบบการขยายหมากเข้าทำแต้มแบบไหนให้เราได้ศึกษาแล้วก็รับชมเพื่อความสนุกกันเราไปเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับ AI เลือก เดินเบี้ยหน้าโคนขึ้นมาครับ ฝั่งผู้เล่น POK เลือก เดินเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมาครับ ปูสองAI ทะแยงเม็ดนะครับขอไป เป็นเม็ดขึ้นมา ปูสองเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK AI โดดม้าขึ้นมาครับ ขึ้นโคนครับสำหรับผู้เล่น POK โค้งเบี้ยของฝั่งผู้เล่น POK นั้นเหมือนจะเป็น เล่นม้าโยงขวาหรือเปล่าครับ ไม่รู้จะเดาใจถูกหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน นะครับทะแยงเม็ดขึ้นมาประจำตำแหน่งครับสำหรับ AI โดดม้ามาโยงขวาครับสำหรับผู้เล่น POK AI ยันเบี้ยขึ้นไปครับจะกินตัดเลยไหมครับสำหรับผู้เล่น POK ยังครับผม ยังเหนียวครับ AI เลือกขึ้นโคน นะครับโยกขุนครับสำหรับผู้เล่น POK จะเอา เข้ามุมหรือเปล่าครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับ เอาละครับ ขึ้นโคนครับ AI เสริมกำลังการตั้งรับนะครับผูกเม็ด โคนตัวนี้ปูเล่นเบี้ยก้ามปูครับสำหรับผู้เล่น POK AI ยังเฉยๆครับ AI มาเล่นเบี้ยตัวนี้ครับ เดินเรือมาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น POK กดต่อขุนของ AI นะครับ AI บอกยังเฉยๆครับปู2เบี้ยครับขึ้นไป หวังที่จะถอดเบี้ยหน้าขุนของฝั่งผู้เล่น POK นะครับ ครับ ทีมเบี้ยสูงขึ้นมา AI จะกินตัดหรือจะยันครับจังหวะนี้เลือกยันครับปู3เบี้ยขึ้นไปนะครับสำหรับ AI 3เบี้ย AI แรงเหลือเกินครับต้องกินตัดครับสำหรับผู้เล่น POK AI ใช้เม็ด กินสวนขึ้นไปครับ เอาละครับจะไปอีไม้ไหนครับ AI กินตัดมาครับ ใช้โคนกินทะแยงขึ้นไปครับ รูปแบบการตั้งรับการขยายหมากของ AI นั้นก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ การทำงานสอดประสานกันระหว่างโคนนะครับ แล้วก็เม็ด แล้วก็ม้านะครับ เอาละครับ ดูว่า AI จะ ถอดหมากของฝั่งผู้เล่น POK ให้เรารับชมด้วยวิธีไหนนะครับเอาละครับ จังหวะนี้ฝั่งผู้เล่น POK นั้นเลือกเดินเบี้ยขึ้นมาโจมตีเม็ดครับ ต้องหลบแล้วครับเม็ด AI ขึ้นโคนครับ AI โยกหลบตากดเรือของฝั่งผู้เล่น POK ครับ ถอยมาครับ หวังที่จะเอาโคนขึ้นมาเล่นนะครับสำหรับผู้เล่น POK AI ดักครับ ด้วยการขึ้นเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปครับแม่ แสบจริงๆครับ AI เอาครับ เลือกเล่นเม็ดก็ได้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ทิ่มเบี้ยสูงตัวนี้ขึ้นไปครับ โอ้โห เอาละครับ จะพยายามถอดหมากทางริมกระดานฝั่งขวาของผู้เล่น POK ให้ได้นะครับ AI เลือกยันครับ เหนียวไว้ก่อนครับ ผมจังหวะนี้ ดู AI จะมีวิธีไหนเข้าถอดเข้าทำแต้มครับ แยงโคนมาครับสำหรับผู้เล่น POK รูปแบบการตั้งรับทางกระดานฝั่ง ขวาของฝั่งผู้เล่น POK นั้นก็ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบเหมือนกันนะครับ AI จะใช้วิธีไหนกันนะครับ ในการ ถอดเข้าไปทำลุกจนนะครับ หรือว่า กระดานนี้ ฝั่งผู้เล่น POK นั้นจะ มีช็อตเด็ดหมัดเด็ดอะไรให้เราได้รับชมกันนะครับ ครับ AI ขึ้นขุนตัวนี้เพื่อการผูกเรือให้ถึงกันครับผม โอ้สามเบี้ยวนะครับสำหรับผู้เล่น POK AI ไม่รอช้าครับ กินตัดเข้าไปครับทำลาย เป็นเบี้ยเปิดทางครับจังหวะนี้เอาละครับ โดดม้าขึ้นมาครับ AI จะทิ่มเบี้ยไล่มาไหมครับ จังหวะนี้ ไม่ครับ AI เลือกเดินเรือเข้าไปกดขุนครับ โอ้โห อย่างนี้อันตรายครับ ขุนของฝั่ง ผู้เล่น POK ครับ เอาละครับ AI กดอย่างนี้แล้วเนี่ย AI ต้องเตรียมแผนไว้แล้วครับ เราดูว่า AI จะ บุกแบบไหนนะครับ จะโชว์ลูกไม้ไหนให้เราได้รับชมครับ โดดม้ามาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น POK มาผูกม้าครับ นะครับ เริ่มเสริมเกมตั้งรับนะครับสำหรับผู้เล่น POK AI นั้น ขึ้นโคนครับแม่ทางโคนมีครับผม ดูว่า AI จะ เล่นเป็นแนวโคนก้าวร้าวหรือเปล่าครับ ฝั่งไม่โอเค หลบตากดไปก่อนครับจังหวะนี้ โอ้โหอย่างนี้อันตรายแล้วครับ โคนของฝั่ง AI นั้นยืนอยู่ตำแหน่งที่ดีนะครับแล้วก็ เสริมกำลังด้วยเรืออย่างนี้แล้วก็มีเบี้ยอีกนะครับเอาละครับเรามาดูรับชมช็อตนี้กันครับว่า AI นั้นจะ บุกแบบไหนให้เราได้ ศึกษากันนะครับเอาละครับจังหวะนี้ AI ขึ้นโคนครับ ไล่ม้าครับจังหวะนี้โจมตีม้า ม้าบอกสบายมากถอยกลับมาตั้งหลักครับ AI กินครับจังหวะนี้ใช้ โคนกินเข้าไปครับเอาละสิครับอย่างนี้ AI นั้นจะได้เบี้ย จะหงายเบี้ยหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ต้องใช้ เบี้ยนี้ขึ้นมากินนะครับ AI ก็จะได้ หงายเบี้ยนะครับจังหวะนี้ หงายเบี้ยโจมตีม้าครับ AI แล้วผูกด้วยเรือครับ เอาละครับจังหวะนี้ผู้เล่น PK นั้นจะแก้ทางหมากนี้ได้ยังไงนะครับ ต้องหนีม้านะครับจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้แล้วครับอันตราย จะช่วยขุนได้ไหมครับจังหวะนี้โอ้โห ทะแยง เบี้ยหงายกลับมากินเบี้ยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดลุกซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับ แสบจริงๆครับ AI ครับลองหนีครับจังหวะนี้ต้องพยายามเอาพาขุนมาทาง กระดานฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับทะแยง เบี้ยหงายเข้าไปโจมตีม้าอีกหนึ่งทีครับสำหรับ AI ครับเราเป็นการเปิดลุกไปในตัวครับโอ้โหบังคับเลยครับช็อตนี้ ต้องกินนะครับ AI AI ล่อแล้วครับจังหวะนี้ ซ้ำด้วยลุกไหม AI ไม่ใช้เรือใช้เรือซ้ำลุกไม่ได้ครับติดม้า AI เลือก โดดม้าตัวนี้ขึ้นมาทำลุกครับก็ขอไปครับโดดผิดครับผมผิดตัวโดดม้าตัวนี้ขึ้นมาทำลุกครับเอาละครับจังหวะนี้ ยังหนีได้ครับ ซ้ำด้วยเรือไหมครับ AI ไม่แห่เดาใจ AI ถูกครับ AI ฟาดเรือมันทำลุกครับจังหวะนี้ โอ้โหทางหนีขุนยังพอมีครับ ซ้ำลุกเลยไหม AI โอ้โหซ้ำลุกด้วยม้าครับโดดม้ามาทำลุกดังโป๊กครับโอ้โหเอาละครับขุน แม่จะหนีมาตานี้ก็ติดม้านะครับหนีไม่ได้ AI นี่แสบจริงๆครับ หนีมาตาเดียวในโลกครับผมเป็นการบังคับตาเดินนะครับจังหวะนี้ โอ้โห AI บุกดุจริงๆนะครับเป็นกรณีที่น่าศึกษามากนะครับสำหรับการวิธีการเข้าทำแต้มทางกระดานฝั่งขวานะครับก็เป็นช็อตหนึ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับเอาไว้น่าศึกษามากนะครับตามดูกันต่อนะครับ AI โดดม้าตัวนี้ขึ้นมาผูกม้า ไว้อีกทีนึงครับ ไปยังไงครับผู้เล่นโอเคจะผูกหมากตั้งรับยังไงครับเนี่ย ถอยโคนครับ มาช่วยขุนครับจังหวะนี้หวังที่จะมากินม้าครับ AI ไม่ปล่อยครับผมฟาดเรือลุกไปหนึ่งทีครับ โอ้โหไปไหนครับเนี่ยโอ้โหยังพอมีตาหนีครับ โคนช่วยมาช่วยชีวิตครับจังหวะนี้ โดดม้ามากินไหมจังหวะนี้โดดม้ามากินครับ AI แรกครับจังหวะนี้ ฝั่งไม่โอเคโอ้โหใช้ม้ากินครับโอ้โหยังผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ครับสถานการณ์ครับขันครับ เอาละครับดูว่า AI จะบุกยังไงครับจังหวะนี้ ใช้เรือมากินไหม AI ใช้เรือกินม้าครับฟาดลุกไปอีกหนึ่งที ซ้อนเรือเลยครับจังหวะนี้ ตาดีตาที่หนีที่ดีก็คือตานี้นะครับ หนีมาผูกเรือนะครับ โอ้โห AI ไม่ปล่อยครับฟาดลุกอีกหนึ่งที ไปไหนได้ครับเนี่ย โอ้โห AI นั้น เป็นการบังคับตาเดินนะครับถ้าพวกเราเห็นก็คงจะเห็นนะครับว่าไอ้ฝั่งนี้เคเลือกเดินตานี้นะครับก็ เป็นตาเดินที่ก็ตาเดียวนะครับผมก็ ข้างหน้าก็ติดโคนนะครับทางขวามือก็ติดม้านะครับ ก็ AI ก็ต้องจบด้วยการ ฟาดเรือมาทำลุกจนนะครับด้วยเรือตัวนี้นะครับผม โอ้โหก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ มัน จริงๆนะครับผมในการเห็นการได้รับชมการบุกกันเป็นช็อตๆนะครับการสอดประสานกันระหว่างการบุกครับสอดประสานกันระหว่างม้านะครับแล้วก็เรือนะครับแม่ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าศึกษามากนะครับสำหรับรูปแบบการขยายหมากนะครับ ทางกระดานฝั่งขวามือนะครับก็รูปแบบการขยายหมากการผูกหมากตั้งรับทางปีกกระดานฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วก็น่าศึกษานะครับเอาไว้เป็นกรณีที่น่าศึกษาได้ดีมากนะครับผม ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการเข้าทำแต้มเข้าทำลูกจนในกระดานนี้นะครับผม ก็เป็นการทำลูกจนนะครับสอดประสานกันนะครับระหว่างโคนม้าแล้วก็เรือนะครับ2ตัวก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่สนุกนะครับสนุกสนานอีกหนึ่งกระดานนะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราได้ศึกษาแล้วก็เอาไว้ให้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับเป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่เริ่มสนใจที่เล่นหมากรุกไทยนะครับแล้วก็อยากที่จะพัฒนาฝีมือหากลยุทธ์ใหม่ๆแนวทางใหม่ๆแล้วก็เพื่อที่จะมาอัปเกรดตัวเองนะครับหรือว่าหาแนวทางเพื่อที่จะเพิ่ม วิทยายุทธ ให้ของตัวเองให้มันหลากหลายขึ้นนะครับผมก็น่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่น่าศึกษานะครับผม ก็สำหรับวันนี้รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.